สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 277 ประเด็นสาระในคลิปนี้เป็นการตอบประเด็นข้อสงสัยในเรื่องของการ inject หรือการ ฝังสารเคมีเข้าไปในต้นเพื่อควบคุมโรคพืชโดยเฉพาะโรคลำต้นเน่าของทุเรียน ในหลักการถ้าเราจะพูดถึงในอดีต เมื่อก่อนนี้เวลาที่เราจะทำการฝังเข็มหรือการ inject เข้าไปในต้นนั้นส่วนเราก็จะฝังด้านล่าง นะครับเพื่อให้สารเคมีนั้นเคลื่อนตัวขึ้นไปสู่ด้านบนแต่ในปัจจุบัน เนื่องจากมีอัตราการระบาดค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นในกระบวนการฝังเข็มเพื่อควบคุมโรคลำต้นเน่าของทุเรียนเราจะเห็นการฝังแบบกระจัดกระจายแต่ทั้งหมดก็จะมีเหตุมีหลักการมีเทคนิค กรณีดั่งในภาพเราจะเห็นนะครับว่าเข็มที่ดำเนินการฝังนั้นอยู่ด้านล่างอันเนื่องมาจากในส่วนของตำแหน่งตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เกิดโรคลำต้นเน่า ในส่วนของด้านข้างด้านซ้าย ก็จะเป็นส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อที่ดี ในตำแหน่งด้านบน เนื่องจากในตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เกิดการระบาดก็จะฝังด้านบนสรุปคือฝังด้านล่างด้านข้างของแผลและด้านบนเพื่อป้องกันเชื้อ ในกรณีถ้าเป็นต้นที่มีความสูงนะครับผมจะให้เห็นภาพว่านี่คือตำแหน่งที่เป็นลำต้นเน่า เราฝังด้านล่าง ด้านซ้ายขวา เราฝังด้านบนเพื่อสกัดไม่ให้เชื้อนั้นลุกลามขึ้นไปสู่ด้านบน เราฝังด้านข้าง ของบาดแผลเพื่อที่จะหยุดการระบาดของเชื้อ ดังนั้นในการฝังในปัจจุบันเนี่ยเราจึงมีจำนวนเข็มที่ค่อนข้างจะมากและสารเคมีที่เราฝังนั้นก็จะเป็นทั้งในกลุ่มของกรดฟอสฟอริกทั้งในกรดฟอสโฟนิก หรืออาจจะเป็นตระกูลฟอสไฟต์ ในกรณีที่เป็นทรงพุ่มขนาดเล็กที่มีในส่วนของลำต้นเล็กจำนวนเข็มเราก็จะลดลง อย่างกรณีในต้นนี้นะครับเราก็จะมีการฝังใต้แผล แล้วก็ด้านข้างของแผลและบนของแผล ซึ่งเราจะเห็นอาการต้นเน่า ถ้าเรามาดูในรายละเอียดนะครับอย่างกรณี ใกล้ชิดเข้าไปอีกนี่คือตำแหน่งที่เกิดการระบาดของโรคลำต้นเน่าซึ่งภายนอกเราได้ผ่านกระบวนการ ขูด เปลือกและก็ทำการพ่นสารเคมีควบคุมทั้งในส่วนของไฟทอปธอราทั้งในส่วนของฟิวซาเรียมและก็ในส่วนของมอดรวมถึงสารเสริมภาพสารจับใบและในกลุ่มของยาฆ่าเชื้อนั่นก็คือตัวซิลแมก ประเด็นที่ผมอยากจะให้ดูก็คือ ตำแหน่งของการฝังด้านล่างเพื่อควบคุมเชื้อที่อยู่ลงไปด้านบนด้านล่าง การฝังด้านบนก็จะเป็นการป้องกันเชื้อไม่ให้ขึ้นไปสู่ด้านบน ส่วนในด้านตำแหน่งที่สูงขึ้นไปอีกเราก็จะฝังอีกหนึ่งเข็ม และฝังด้านซ้ายฝังด้านขวานะครับ นี่คือวิธีการฝังเข็ม ที่เป็นการฝังเพื่อที่จะควบคุมโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในกรณีที่เราพบเชื้อ อยู่ในลำต้นเน่าอยู่บริเวณกิ่งต่ำนั่นหมายความว่าเราต้องเข้าใจครับว่าสารเคมีที่เราฝังจะลงด้านล่างแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ส่วนใหญ่สารเคมีจะต้องขึ้นสู่ด้านบนไปตามท่อน้ำ ดังนั้นในการฝังด้านล่างก็จะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อที่จะควบคุมเชื้อ และพี่น้องเกษตรกรก็จะต้องทำการลาดสารเคมีในตำแหน่งตรงนี้ร่วมเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะควบคุมโรคในส่วนของด้านล่าง กรณีส่วนของการฝังด้านบนนั้น เราก็จะสกัดเชื้อไม่ให้ขึ้นสู่ด้านบน และอีกจุดหนึ่ง ที่อยู่เหนือภาพตรงนี้ก็คือการฝังสกัดตรงนี้ รวมถึงกิ่งนี้ด้วยนะครับ ที่เราจะต้องดำเนินการ ในเรื่องของอัตราการใช้สารเคมีนั้น พี่น้องเกษตรกรท่านอาจจะมองในลักษณะว่าถ้าเราต้องการ จำนวนเข็มที่น้อย เราอาจจะเพิ่มอัตราไปเป็น 30 ซีซี ต่อ 1 เข็ม แต่ถ้าเป็นในอัตราที่เป็นปกติ ถ้าเราใส่สารเคมีเข้าไปมากเกินไปอัตราการเข้าในช่วงฤดูฝนอาจจะต่ำเราจึงใช้แค่อัตรา 20 ซีซีนะครับต่อเข็มในการที่จะทำการควบคุม อย่างสารเคมีนั้น 20 ซีซีในช่วงฤดูฝน แต่ถ้าเป็นช่วงฤดูแล้ง เราอาจจะใช้ถึง 30 ซีซี เพราะว่าอัตราเคลื่อนของสารเข้าไปนั้นจะเป็นไปได้อย่างรวดเร็วและปริมาณที่ค่อนข้างจะมาก ดังนั้นในกรณีของหลักการฝังนะครับ จึงอยากจะนำเรียนว่าเราฝังในตำแหน่งเนื้อเยื่อที่ดี ฝังด้านข้าง ฝังด้านบนและฝังด้านล่าง อันนี้ก็คือกรณีของการใช้ตัวฟอสไฟต์ในการควบคุมโรค นี่คือประเด็นสาระในคลิปนี้ สวัสดีครับ